เริ่มต้นจาก ซี บี ดี ครับ ถ้า ซี บี ดี แล้วยังเอาไม่อยู่เนี่ยอาจจะเสริมเป็น ซี บี ดี บวกกับ ซี บี เอ็น ก็ได้ครับ พวกนี้จะทำให้เราคลายเครียดลงนะครับ แล้วก็หลับสนิท ยกเว้นในบางรายที่เป็นเยอะจริงๆนะครับ อาจจะต้อง add ด้วยตัว ที เอช ซี ลงไปร่วมด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ทุกรายนะครับ ใช้ในบางรายที่มีอาการมากจริงๆครับ ความแก่ความชราของเซลล์เราเนี่ยครับมันทำให้กระบวนการหลับของเราเนี่ยไม่ดี เพราะมีฮอร์โมนนะครับที่ไม่มีการหายไปนะครับเมลาโทนินอย่างเงี้ยครับทำให้เราหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทกัญชาน่าสนใจในกลุ่มนี้มากเลยครับเพราะมีการค้นพบว่าตัว ซี บี ดี เนี่ยเป็นพ่อของกัญชาเป็นพ่อของฮอร์โมนทุกอย่างในร่างกายครับเขาจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีการหลั่งสารพวกเมลาโทนินเนี่ยออกมาได้มากขึ้น
ผมนายแพทย์อิสระเจียวิริยะบุญญา อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีครับ เป็นประธานมูลนิธิโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีครับ ตัวกัญชาเองนี่เราจะเรียกว่าเป็นเป็นพืชที่เป็นกัญชงกับกัญชาที่เราเรียกเรียกกันทั่วไป ซึ่งกัญชงกับกัญชาเป็นพืชสมุนไพรในกลุ่มของแคนนาบิส ความแตกต่างของกัญชากับกัญชงก็คือ สารเคมีที่อยู่ข้างใน ที่เรียกว่าเป็นแคนนาบินอยด์ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสารแคนนาบินอยด์ที่เรียกว่าเป็น ที เอช ซี นี่ สูงมากกว่าที่กฎหมายกำหนด เช่นกรณีของประเทศไทยคือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะถือว่าเป็นกัญชา สารที่อยู่ในกัญชานี่ตัวหลักของมันคือแคนนาบินอยด์เราจะแบ่งออกเป็นสาม สามกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกก็คือ endocannabinoid endocannabinoid ก็คือสารแคนนาบินอยด์ที่มีอยู่ในร่างกาย อันที่สองคือ phytocannabinoid ก็คือแคนนาบินอยด์ที่มีอยู่ในพืช ส่วนอันที่สามเรียกว่าเป็น synthetic cannabinoid อันนี้ก็คือเป็นสารสังเคราะห์ แคนนาบินอยด์ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในความหมายว่า ใช้ทางการแพทย์เนี่ยจึงต้องเข้าใจในพื้นฐานทั้งสามตัวนี้ก่อนครับ ต้อง ดูภาพรวมทั้งหมดของการรักษา โรคมะเร็งด้วยครับ โรคมะเร็งมันไม่มี ยาที่จำเพาะมันเป็นเรื่องของการรักษาแบบองค์รวมที่เรารักษาคือ ผ่าตัด เคมีส่วนการใช้สารสกัดกัญชาซึ่งจะมีสองกลุ่มคือสารสกัด ที เอช ซี กับสารสกัด ซี บี ดี เป็นหลัก มันจะช่วย ในกระบวนการ ระหว่างการรักษาหรือหลังการรักษาหรือแม้แต่กระทั่งตอนท้ายที่สุดของการรักษานี้ได้ครับ ผู้ป่วยพาร์กินสันนี่เกิดเนื่องจากเซลล์สมองของร่างกายมนุษย์เราเนี่ยเสื่อม สารสำคัญเช่นโดปามีนเนี่ยลดต่ำลงดังนั้นการรักษาที่เป็น conventional ทั่วๆไปก็คือ ให้ยาไปเพิ่มปริมาณของสารโดปามีนส่วนการใช้สารแคนนาบินอยด์เข้าไปในร่างกายเพื่อไปกระตุ้นระบบเอนโดแคนนาบินอยด์ให้กลับมาเป็นปกติจึงเป็นที่มาว่ากระบวนการรักษามัน ร่วมกับการรักษาในปัจจุบันนี้ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยครับ เป็นที่ปรึกษานะครับบริษัท Paccan Group ในเรื่องของผลิตภัณฑ์กัญชาทุกชนิดครับ พอมาพูดถึงกัญชาทางการแพทย์ถูกไหมครับ Medical Cannabis เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น High Quality กับเป็นทั่วๆไปนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องบอกงี้ครับ คนไทยเราเองเนี่ยจะคุ้นเคยกับกัญชาทางการแพทย์ที่อยู่ในรูปของการสกัดเป็นน้ำดำๆนะครับที่ผสมน้ำมันมะพร้าวที่เราเห็นกันนะครับ ต้องบอกว่าวิธีการสกัดแบบนั้นไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่สารที่อยู่ในนั้นเนี่ยเราไม่สามารถแยกแยะออกมาได้ชัดเจนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งสารในกัญชาเนี่ยมีอยู่หลายตัวใช่ไหมครับ มีทั้ง ซี บี ดี ซี บี เอ็น ซี บี จี แล้วก็ ที เอช ซี สิ่งที่เรากังวลมากๆเลยคือสาร ที เอช ซี ที่อยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งจะทำอันตรายเป็นสารกล่อมประสาท ซึ่งทำให้บางคนเนี่ยครับเกิดอาการประสาทหลอน มีอาการเครียดต่างๆได้อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็น cannabis ที่เป็น medical นะครับและเป็น high quality นะครับเขาจะมีการดูแลนะครับตั้งแต่กระบวนการปลูกเลย กระบวนการปลูกของกัญชานะครับจะต้องได้มาตรฐานนะครับต้องไม่มีสารพิษ ไม่มีโลหะหนัก ไม่มีสารแปลกปลอม พูดง่ายๆก็คือต้องเป็นกัญชาออร์แกนิกนั่นเอง แล้วก็นำเข้าสู่โรงงานสกัด ซึ่งโรงงานสกัดไม่ใช่โรงงานสกัดโดยทั่วไปนะครับ นอกจากได้ จี เอ็ม พี แล้วเนี่ยเขาจะต้องได้เป็นเอ่อ จี เอ็ม พี พิก ด้วยนะครับ พี ไอ ซี เอส เนี่ยซึ่งหมายถึงว่าเป็นโรงสกัดทางการแพทย์ครับ แล้วถ้าเหนือกว่านั้นเนี่ยอาจจะได้เป็น อี ยู จี เอ็ม พี พิก เลยที่เป็นที่รับรองทั่วโลกนะครับในตัวนี้ ถ้าเราสามารถทำได้แบบนี้ คุมได้ตั้งแต่ upstream คือการปลูก คุมได้ตั้งแต่ middle stream คือโรงงานสกัด ได้สารออกมาที่ผมบอกครับ เป็น ซี บี ดี ซี บี เอ็น ซี บี จี ที่เป็นสารที่แยกออกมาชัดเจนครับ ถ้าแบบนี้การใช้ก็จะปลอดภัยกับผู้บริโภคทุกคนครับ พอพูดถึงกัญชาถูกไหมครับทุกคนจะคิดถึงข้อเสียก่อนเลยก็ไม่ปฏิเสธนะครับเพราะแต่เดิมเนี่ยกัญชาเราจัดอยู่ในกลุ่มของยาเสพติดเพราะว่าในการเป็นยาเสพติดเนี่ยเนื่องจากเขามี ที เอช ซี แล้วเมื่อก่อนเนี่ยกระบวนการสกัดเหมือนที่บอกครับไม่ได้มีการแยกชัดเจนถูกไหมครับการบริโภคส่วนใหญ่ก็เอามาทำเป็นสันทนาการเอามาสูบกันซึ่งอันนั้นนะครับจะมีสาร ที เอช ซี ที่ค่อนข้างสูงแต่ในปัจจุบันครับเหมือนที่บอกว่าพอเราสามารถนำสารพวกนี้ครับมาสกัดในโรงงานที่มาตรฐานออกมาเป็นสาร ซี บี ดี ซี บี เอ็น ซี บี จี แบบนี้แล้วกระบวนการใช้นะครับก็จะเลือกให้ตรงกลุ่มเป้าหมายกับลูกค้าได้นะครับฉะนั้นข้อดีเลยมีมากกว่าข้อเสียนะครับแล้วในผู้ป่วยหนักบางรายนะครับ ยังสามารถเลือกใช้ ที เอช ซี ครับที่ช่วยในแง่ของการปวดนะครับช่วยในแง่ของการกล่อมประสาทช่วยทำให้การนอนหลับที่ดีขึ้นถ้าโดยรวมแล้วชั่งน้ำหนักระหว่างผลดีผลเสียครับผมยังมองว่าตัวกัญชาที่มีการสกัดแบบชัดเจนเนี่ยมีผลดีมากกว่าผลเสียครับ พูดถึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นโรคผิวหนังทั้งหลายถูกไหมครับต้องเรียนว่าตัวน้ำมันกัญชาเนี่ยช่วยได้จริงนะครับตั้งแต่โรคพื้นๆเลยที่รู้จักกันเช่นภูมิแพ้หรือลมพิษต่างๆนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับถัดมาก็คือกลุ่มของสะเก็ดเงินเราเคยได้ยินใช่ไหมครับโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคของภูมิเพี้ยนนะครับของผิวหนังอย่างหนึ่งนะครับปกติในร่างกายของมนุษย์เนี่ยครับเรามีภูมิต้านทานของเราและภูมิต้านทานตัวนี้ครับเขาจะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมแต่วันดีคืนดีไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับภูมิต้านทานพวกนี้เนี่ยเขามองเห็นผิวหนังของเราเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมครับแล้วเขาก็โจมตีฉะนั้นพอเราทาตัวน้ำมันกัญชาเข้าไปเนี่ยครับมันจะส่งสัญญาณบางอย่างไปที่สมองเราเหมือนกับแพทย์แผนจีนครับที่เขาฝังเข็ม คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่ากระบวนการฝังเข็มเนี่ยคือกระบวนการรักษาที่ทำให้ร่างกายเนี่ยมารักษาบริเวณผิวหนังบริเวณนั้นที่มีการอักเสบนะครับมีผื่นคันแต่จริงๆแล้วครับมันเป็นตัวส่งสัญญาณแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาพบว่าสมองของเราเนี่ยครับจะมีการส่งคลื่นออกมาตรวจร่างกายอยู่ตลอดเวลาแต่เขาเกิดความผิดเพี้ยนขึ้นครับเขาตรวจไม่เจอภาวะผิดปกติที่ผิวหนังเหล่านั้นเราเลยไม่ยอมซ่อมแซมหรือดูแลผิวหนังตรงนั้นพอเราปักเข็มลงไปครับคลื่นสมองที่วิ่งมาเนี่ยก็จะตรวจเจอว่าตรงนั้นมีความผิดปกติเขาก็จะส่งเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวถูกไหมครับกระแสประสาทต่างๆมาซ่อมแซมตรงนั้นกระบวนการที่จะใช้น้ำมันกัญชาเนี่ยเหมือนการฝังเข็มของจีนเลยครับเพราะเขาพบว่าตัว ซี บี ดี นะครับที่เรามีอยู่เนี่ยในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันมีการสร้างอยู่แล้วแต่พอเราอายุมากขึ้นเรามีความเสื่อมกระบวนการสร้าง ซี บี ดี เนี่ยอาจจะลดลงหรือมีคุณภาพที่ไม่ดีพอเราทาเข้าไปครับตัว ซี บี ดี เนี่ยเป็นเจ้าพ่อของฮอร์โมนเป็นเจ้าพ่อของกระแสประสาทครับเขาจะส่งสัญญาณให้สมองให้รับรู้ว่าบริเวณนี้มีความผิดปกติร่างกายก็จะมาซ่อมได้รวมถึงคนไข้ที่เป็นมะเร็งผิวหนังนะครับบางประเภทเนี่ยก็พบว่าน้ำมันกัญชาเนี่ยก็ช่วยทำให้มะเร็งเหล่านั้นเนี่ยลดขนาดลงและมีขนาดที่เล็กลงเรื่อยๆในบางรายเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้ครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผมอยากให้ประเมินตัวเองนี้ก่อนครับว่าโรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยมีกระบวนการรักษาทางการแพทย์ปกติเนี่ยได้หรือไม่นะครับพูดง่ายๆถ้าเราเป็นไข้ตัวร้อนเป็นหวัดอย่างเงี้ยครับไม่ต้องไม่ต้องมาใช้กัญชาก็ได้ถูกไหมครับกินยาแก้หวัดกินพาราเซตามอลก็หายแล้วแต่ถ้าเป็นโรคบางโรคที่มันเป็นโรคเรื้อรังนะครับ เอ็น ซี ดี เอส บางอย่างเนี่ยครับแล้วเรารู้สึกว่าการกินยาอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถทำให้เราดีขึ้นได้แค่ช่วยประคับประคองอาการนะครับกัญชาทางการแพทย์เป็นคำตอบครับก่อนที่จะใช้ต้องทำยังไงเราควรจะมีความรู้เราควรจะมีการศึกษาก่อนว่ากัญชาทางการแพทย์คืออะไรนะครับมีเว็บไซต์เยอะแยะเลยในปัจจุบันนี้ครับที่เราสามารถเข้าไปศึกษาได้นอกจากนั้นครับเราควรจะหาสถานประกอบการที่มีการดูแลโดยการใช้กัญชาทางการแพทย์จริงๆโดยผู้เชี่ยวชาญจริงๆครับ อันที่สำคัญที่สุดคือผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะครับในหน่วยงานต่างๆเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์ที่เป็น medical grade หรือไม่นะครับแยกออกเป็น ซี บี ดี ซี บี เอ็น ซี บี จี ที เอช ซี แบบนี้หรือเปล่าถ้าเราได้หมอผู้เชี่ยวชาญที่ช่วยดูแลเราครับกระบวนการดูแลการรักษาก็จะปลอดภัยแน่นอนและช่วยทำให้โรคติดต่อไม่เรื้อรังทั้งหลายเนี่ยดีขึ้นได้ครับ เด็กนะครับต่ำกว่า สิบสอง ปีนะครับไม่แนะนำผู้หญิงตั้งครรภ์ครับไม่แนะนำหญิงที่ให้นมบุตรครับไม่แนะนำสามกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มหลักๆเลยที่เราควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับนอกนั้นเนี่ยเรียกว่าต้องปรึกษาแพทย์นะครับเป็นรายๆไปเพราะบางรายเนี่ยอาจจะมีอาการหนักจนเกินไปที่แพทย์อาจจะไม่แนะนำให้ใช้ก็ได้ครับ เราต้องแยกเป็นสองประเภทถูกไหมครับแยกกลุ่มที่ไม่กระทบต่อระบบประสาทกับกลุ่มที่กระทบต่อระบบประสาทกลุ่มที่กระทบต่อระบบประสาทก็คือ ที เอช ซี กลุ่มที่ไม่กระทบต่อระบบประสาทเลยก็คือ ซี บี ดี ซี บี เอ็น ซี บี จี ครับพวกนี้ถ้าได้มากไปครับก็แทบจะไม่มีผลอะไรอย่างมากก็คือง่วงนอนทั้งวันวิธีแก้ไขง่ายมากก็ลดปริมาณลงครับให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการแต่ในกลุ่มที่ได้ ที เอช ซี ครับหรือ overdose ของ ที เอช ซี นะครับแล้วมีอาการเวียนหัวมึนหัวคลื่นไส้อาเจียนนะครับพวกนี้แก้โดยการวิธีการว่าให้ทานน้ำหวานนะครับโดยเฉพาะน้ำมะนาวนะครับตัววิตามินซีของน้ำมะนาวเนี่ยจะไปช่วยดีท็อกนะครับสารพิษที่ตกค้างอยู่ของ ที เอช ซี ถ้ามีพริกไทยเม็ดอยู่กับบ้านเนี่ยครับเอามาเคี้ยวนะครับตัว overdose ของ ที เอช ซี หรือจะลดลงอย่างรวดเร็วถ้าเราเข้าใจอย่างนี้โอกาสจะเกิด overdose จนอันตรายก็เรียกว่าน้อยมากครับ ภาวะหนึ่งที่มีการใช้เยอะมากเลยภาวะของ insomnia ที่แปลว่าการนอนไม่หลับหรือหลับไม่ลึกเนี่ยครับสาเหตุเนี่ยต้องโทษอายุก่อนครับมันทำให้กระบวนการหลับของเราเนี่ยไม่ดีเพราะมีฮอร์โมนนะครับที่ไม่มีการหายไปอาจจะเป็นพวกซีโรโทนินนะครับเมลาโทนินอย่างเงี้ยครับทำให้เราหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทถูกไหมครับฉะนั้นกัญชาน่าสนใจในกลุ่มนี้มากเลยครับเพราะมีการค้นพบว่าตัว ซี บี ดี เนี่ยเป็นพ่อของกัญชาเป็นพ่อของฮอร์โมนทุกอย่างในร่างกายครับเขาจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีการหลั่งสารพวกเมลาโทนินเนี่ยออกมาได้มากขึ้นทำให้คนไข้เนี่ยหลับง่ายขึ้นหลับลึกขึ้นฉะนั้นในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายแรกๆเลยที่ตัวกัญชาเนี่ยมีบทบาทและมีการมาใช้ตั้งแต่ต้นเลยครับ ในผู้ป่วยเรื้อรังส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ็น ซี ดี เอส คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหลาย เช่นอะไรบ้างครับ เบาหวาน ไขมัน ความดันนะครับ โรคหัวใจ โรคตับ โรคไต โรคที่ไม่เกี่ยวกันติดเชื้อทุกประเภทเนี่ยครับ เรียกว่าการเจ็บป่วยเรื้อรัง ฉะนั้นสามารถเลือกใช้ได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเรามีอาการอะไร ถ้าเราไม่รู้จะใช้ตัวไหนก่อนเนี่ย แนะนำตัวที่ง่ายที่สุดก็คือตัว ซี บี ดี ครับ เพราะ ซี บี ดี เนี่ยได้ผลเกือบทุกระบบของร่างกายครับ แต่ถ้าเรามีความรู้กว่านั้นมากขึ้น เช่น มีการอักเสบในร่างกายมาก อาจจะเสริมด้วย ซี บี จี หลับไม่ลึก หลับไม่สนิท มีความเครียดเยอะ อาจจะเสริมด้วย ซี บี เอ็น ถ้าเราสนใจผลิตภัณฑ์กัญชาครับ เราก็ปรึกษาแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ ให้แนะนำการใช้ของเราจะดีที่สุดครับ วิตกกังวลก็คือมีทั้งความเครียดถูกไหมครับ อาจจะมีความกลัวเล็กๆนะครับ หรือบางคนเนี่ยการของแพนิคเลยก็ได้นะครับ เริ่มต้นจาก ซี บี ดี ครับ ถ้า ซี บี ดี แล้วยังเอาไม่อยู่เนี่ยอาจจะเสริมเป็น ซี บี ดี บวกกับ ซี บี เอ็น ก็ได้ครับ พวกนี้จะทำให้เราคลายเครียดลงนะครับ แล้วก็หลับสนิท ยกเว้นในบางรายที่เป็นเยอะจริงๆนะครับ อาจจะต้องแอดด้วยตัว ที เอช ซี ลงไปร่วมด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ทุกรายนะครับ ใช้ในบางรายที่มีอาการมากจริงๆครับ ที่จะทำให้ตัวระบบประสาทเราเนี่ยมีความคลายเครียดคลายกังวลและหลับสนิทขึ้น การใช้แบบทั้งวันอันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่ากระบวนการใช้ทั้งวันในปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีการศึกษาที่แบบมีการชัดเจน เวลาเราพูดเนี่ยเราก็พูดแต่ว่าทางการแพทย์ ซึ่งจะมีกำหนดขนาดชัดเจนว่า หนึ่งหยด สองหยด สามหยด สี่หยด แต่ปรากฏว่าคนไข้เหล่านั้นเนี่ยมีการใช้กัญชาทางการแพทย์เรียบร้อยแล้ว ยังไปกินอาหารถูกไหมที่ผสมใบกัญชาเข้าไปอีก เราเลยไม่รู้เลยว่าในแต่ละวันของเขาเนี่ยได้รับปริมาณกัญชาเท่าไหร่จึงอยากแนะนำอย่างนี้ครับว่าถ้าผู้ที่ใช้กัญชาทางการแพทย์นะครับควรจะหลีกเลี่ยงกัญชาอื่นๆที่อยู่ในอาหารในเครื่องดื่มทุกชนิดเลยนะครับแต่สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้ใช้กัญชาทางการแพทย์เนี่ยคุณก็ต้องประเมินตัวเองว่าในการใช้ผลิตภัณฑ์ตั้งแต่เช้าเช่นครีมที่เราทาหน้าเราอาจผสมด้วยตัวไฮยาลูรอนผสมด้วย ซี บี ดี ถูกไหมครับบ่ายๆคุณอาจจะกินเจลลี่ที่เป็นกัญชาอย่างเงี้ยครับแล้วเย็นๆนะครับคุณกินชากัญชาถ้าคุณทำอย่างนี้นะครับคุณไม่ได้มีอาการข้างเคียงอื่นๆคุณก็จะค่อยๆนะครับจัดขนาดของมันได้ยังยืนยันว่าถ้าสถานประกอบการมีความรู้ในเรื่องนี้แล้วเติมนะครับสารที่ใส่ลงไปในกัญชาเนี่ยเช่น ซี บี ดี ใส่ลงไปนะครับเอา ที เอช ซี ที่ใส่ลงไปในปริมาณที่น้อยมากๆครับโอกาสจะเกิดผลข้างเคียงในการใช้ในแต่ละวันเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยครับ